สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้พี่หมอจะพาชาวธาตุดินที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปดูพลังงานความคิดความรู้สึกของคนรักเก่าของชาวธาตุดินกันนะคะ ชาวธาตุดินได้แก่ราศีพฤษภกันย์มังกร นับตามแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ เรามาอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนรักเก่าของชาวธาตุดินกันนะคะว่าในช่วงนี้เวลานี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับชาวธาตุดิน คลิปนี้จะมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของชาวธาตุดินที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ก่อนนะคะ ว่าพลังงานของชาวธาตุดินที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานแบบไหนและใช่พลังงานของตัวคุณไหม ขอพลังงานของชาวธาตุดินที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยนะคะ อุ๊ย <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะ ขอพลังงานของชาวธาตุดินที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยค่ะ ห้าดาบ The Moon Knight ถือเหรียญ Hierophant หกถ้วย พลังงานของชาวธาตุดินที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ตอนนี้คุณกำลังทะเลาะกับตัวเอง คุณกำลังเคลียร์พลังงานในความคิดของตัวเองอยู่ เพราะว่าคุณกำลังคิดถึงใครบางคน คนที่นิ่งเฉย คนที่นิ่งเย็นชากับคุณ คนที่ไม่เคยทำให้คุณรู้เลยว่าในวันนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ คุณอยากที่จะตัดใจเดินออกไปจากชีวิตของเขา เพราะคุณรู้แล้วว่าการที่เขาไม่ให้สถานะกับคุณ มันคือความชัดเจนมากๆว่าเขาไม่ต้องการมีคุณอยู่ในชีวิต คุณรู้ดีในข้อนี้ คุณเลยอยากที่จะเดินออกมาจากชีวิตของเขา หรือบางคนอาจจะตัดใจเดินออกมาแล้ว แต่ว่าบางคนที่เดินออกมาแล้ว ที่คุณทะเลาะกับตัวเอง ทะเลาะกับตัวเอง ทะเลาะกับความคิดของตัวเอง เพราะใจหนึ่งคุณยังอยากกลับไป คุณยังอยากกลับไปในชีวิตของเขา หรือยังเฝ้ารอให้เขากลับมา ใจหนึ่งรู้ว่าต้องออกมา เพราะเขาไม่ชัดเจน แต่อีกใจหนึ่งยังเฝ้ารอให้เขากลับมาในชีวิต และคุณก็ยังคิดถึงเขามากๆ คิดถึงคนที่นิ่งเย็นชาและหายไปจากชีวิตของคุณ นี่คือพลังงานของชาวธาตุดินที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานความคิดความรู้สึกของคนรักเก่าชาวธาตุดินนะคะว่าช่วงนี้เวลานี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับชาวธาตุดิน เขาคิดและรู้สึกยังไงกับชาวธาตุดินนะคะ The Lover สองถ้วย The Empress The Emperor ค่ะ สามไม้เท้า เจ็ดดาบ Devil ราชาถือไม้เท้า หนึ่งถ้วย หกถ้วย ไพ่ใต้สำรับ ไนท์ถือถ้วย ถ้าใครที่ดูไพ่ยิปซีบ่อยๆ หรือว่าพอจะรู้ความหมายของไพ่ยิปซีบ้าง พี่หมอมองว่าจากหน้าไพ่ที่เปิดขึ้นมา คุณคงพอจะเดาออกแล้วใช่ไหมคะว่า ความคิดของคุณกับความคิดของเขามันมีบางอย่างที่ตรงกัน คุณรอคอยอยากกลับมาในชีวิตของเขา คุณอยากให้เขากลับไปในชีวิตของคุณ ไพ่หกถ้วยก็ขึ้นทางฝั่งของเขานะคะ เขาอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้ง แล้วทุกใบที่มันขึ้นมาในตอนนี้นะคะ พี่หมอมองว่ามันเป็นไพ่คู่ เพราะฉะนั้นคุณกับเขายังไม่ได้ขาดจากกัน เขายังคิดถึงคุณมากๆ เขายังลุ่มหลงในความเป็นคุณ เขายังโหยหายังผูกพันกับตัวคุณ ถ้าคุณเคยมีเรื่อง สิบแปด บวกกันแล้ว เขาก็ยังคิดถึงเรื่อง สิบแปด บวกที่มีระหว่างคุณ แต่ถ้าคุณกับเขายังไม่เคยมีเรื่อง สิบแปด บวกระหว่างกัน เขาก็อยากกอด อยากอยู่ใกล้คุณ อยากมีช่วงเวลาดีๆข้างๆคุณ และเขาก็ค่อนข้างหึงหวง อยากแสดงความเป็นเจ้าของตัวคุณมาก พี่หมอมองว่าในช่วงเวลานี้คุณกำลังมีออร่า คุณกำลังมีพลังงานดึงดูดคนให้เข้ามาหาตัวคุณ จนทำให้ตัวเขาที่แอบมองคุณอยู่ตลอดเวลาในช่องทางที่เขาทำได้ เขาเห็นเรื่องเหล่านี้ เห็นคนเข้าหาคุณ เห็นคุณสวยขึ้น หล่อขึ้น เห็นคุณเก่งขึ้นและดูดีขึ้น มันทำให้เขามีความรู้สึกหึงหวง อยากแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของขึ้นมา และไพ่สองถ้วยมันคือไพ่ของความเป็นคู่กันนะคะ คุณกับเขายังเป็นคู่กัน เขายังรักคุณมาก มันขึ้นมาทั้งสองถ้วยและหนึ่งถ้วย เขาจะกลับมาเริ่มต้นและขอโอกาสจากคุณอีกครั้ง ตอนนี้เขากำลังแอบส่องแอบมองคุณ กำลังแอบกลับไปคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆ ไพ่เจ็ดดาบสำรับนี้นะคะ มันคือการถือตำราถือหนังสือ เพื่อไปแอบศึกษาพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคุณ รวมถึงพยายามคิดย้อนไปถึงข้อบกพร่องของตัวเองในอดีต ที่ทำให้คุณกับเขาต้องตัดจบเลิกลากันไป อาจจะเป็นเพราะว่า ในวันนั้นเขายังไม่พร้อมที่จะให้ความชัดเจนกับคุณ เพราะเขายังหวงชีวิตโสดทั้งๆที่เขายังรักคุณ มันเลยทำให้คุณตัดจบเลิกลาจากเขาไป เขารู้แล้วว่าปัญหามันเกิดจากอะไร เกิดจากตัวเขา แล้วในเร็วๆนี้ ถ้าเขาจัดการเคลียร์พลังงานของตัวเองได้แล้ว และรวบรวมความกล้าได้มากพอ เขาจะเป็นคนติดต่อมาหาคุณ เพราะว่าที่ผ่านมาพี่หมอมองว่าทุกครั้งที่มีปัญหากัน ทุกครั้งที่ตัดจบกัน คุณเป็นฝ่ายที่ติดต่อเขาไปตลอดเวลา คุณเป็นคนที่กลับเข้าไปในความสัมพันธ์ก่อนเสมอ ถึงคุณจะเป็นคนเดินออกมา แต่คุณก็เป็นคนเดินกลับเข้าไปตลอด และในครั้งนี้ ช่วงแรกเขายังคิดว่าคุณจะทำแบบเดิม คุณจะเดินกลับเข้าไปในความสัมพันธ์เหมือนเดิม แต่ว่ามันไม่เป็นแบบที่เขาคิด เพราะคุณก็นิ่งเงียบหายออกไปจากชีวิตของเขา คุณพยายามยับยั้งชั่งใจที่จะไม่กลับไปอีกครั้ง ไม่อยากกลับไปเป็นของตาย ไม่อยากกลับไปทำให้เขาเสียใจอีก ไม่อยากทำให้เขาต้องมาทำร้ายจิตใจคุณอีก เมื่อเขารอคุณจนเบื่อ รอคุณจนมั่นใจแล้วว่าคุณจะไม่มีทางกลับไปแล้ว เขาจะเป็นคนที่พยายามติดต่อคุณมา ความมีอีโก้ของเขามันจะทำให้เขาอยู่ไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าคุณนิ่ง พี่หมอมองว่าถ้าคุณนิ่งตั้งแต่หนึ่งเดือนขึ้นไป เขาจะพยายามติดต่อคุณมา แล้วในเดือนมิถุนายนนี้ เขาจะติดต่อคุณมาแน่นอนเพื่อขอมาปรับความเข้าใจ บางคนเขาอาจจะเดินทางมาหาคุณ และกลับมาขอเริ่มต้นใหม่กับคุณ เริ่มต้นสร้างความรักกับคุณอีกครั้ง เร็วที่สุดคือภายในหกวันนับจากนี้ แต่ช้าที่สุดที่เขาจะกลับมานะคะ คือภายใน สามสิบ มิถุนายน คุณจะได้รับการติดต่อจากเขาคนนี้ เขาในอดีต คนที่คุณยังรัก คนที่คุณยังเฝ้ารอให้เขากลับมา คนที่ไม่เคยให้สถานะกับคุณ การกลับมาในครั้งนี้ของเขา เขากลับมาเพราะความแน่ใจแล้วว่า เขารักและมั่นคงกับคุณ เขายังมีความโหยหา มีความคิดถึง มีความหึงหวงในตัวคุณ และเขามั่นใจแล้วว่าคุณกับเขาคือคู่กัน เพราะฉะนั้นเขาจะกลับมาขอโอกาสเริ่มต้นความรักใหม่กับคุณ กลับมาขอความรักความเห็นใจจากคุณ เขาคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ ตั้งแต่ หก ปีขึ้นไป คุณกับเขาห่างกันอย่างน้อย หก ปีขึ้นไปนะคะ เด็กน้อยคนนั้นกำลังจะกลับมา เด็กน้อยคนที่มีอีโก้ คนที่ถือว่าตัวเองมีดี คนที่ถือว่าตัวเองหล่อสวย กำลังจะกลับมาหาคุณ เพราะเขามีความหึงหวงและมีความต้องการในตัวคุณมาก เขาแอบส่องแอบมองคุณ และเขารู้แล้วว่าอะไรที่จะทำให้คุณกับเขาสามารถไปต่อได้ในระยะยาว แล้วเขาจะทำสิ่งนั้นให้กับคุณค่ะ นี่คือพลังงานความคิดความรู้สึกของคนรักเก่าชาวธาตุดินที่มีต่อคุณในช่วงเวลานี้นะคะ ถ้าคุณคิดว่านี่คือพลังงานของคุณ ขอให้น้อมรับพลังงานดีๆกลับไป และพี่หมอรบกวนฝากกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้พี่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ